Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเจ้ามีแผนการเพื่อสวัสดิภาพสำหรับเรา เยเรมีย์ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า แล้วเจ้าจะร้องทูลเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าได้ใช้เยเรมีย์เผยพระวจนะแก่อิสราเอล ที่กลับมาจากเป็นเชลยในบาบิโลน เจ็ดสิบ ปี เป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก ลำบาก ถูกบีบบังคับ และขมขื่นอย่างยิ่ง เมื่อครบกำหนดแล้ว พระเจ้าให้เขากลับคืนมาดินแดนของเขาอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้ามีแผนการแห่งสวัสดิภาพและอนาคตสำหรับอิสราเอลที่จะกลับมาด้วยจิตใจใหม่ และรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ เราที่เป็นประชากรของพระองค์ เช่นอิสราเอล แม้เรากำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหามากมายเพียงใด เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อสวัสดิภาพแก่เรา เพื่ออนาคตของเรา เพื่อให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น รักพระองค์ และพึ่งพาในพระองค์ ด้วยการวิงวอน และแสวงหาพระองค์ ด้วยสิ้นสุดใจของเรา ในการเผชิญกับทุกอุปสรรค ปัญหาของชีวิต ทั้งเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งมีคำตอบ มีความหวังในพระเจ้าเท่านั้น ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ